วันนี้เราก็มาอยู่กับศึก SmackDown ออกมาแล้ว Randy Orton ปี 2002 สมัยอ้อนักฆ่าในตำนาน นี่กางเกงในเขา เขียนว่าออตัน คู่ปล้ำเขาก็คือ Stone Cold Steve Austin แชมป์ Hardcore หนึ่งในนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดใน WWE ขึ้นมาชูนิ้ว แฟนๆแหกปากเชียร์ ขึ้นเชือก ชูนิ้ว ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่สโตนโคลด์จะได้ปล้ำก่อน retire ชูนิ้ว เปิดมาสโตนโคลด์ clothesline จับขึ้น เรียบร้อย จับทุ่ม ลุกขึ้นมา บูลด็อก โดนตุ้ยไข่ นิ้ว ตบ ต่อย แทงเข่า แทงเข่า แล้วก็ใส่ fuck you เข้าไป จับเหวี่ยง แล้วก็ขย่ำเลย มาบมาบมาบ เรียบร้อย ออตันจะเอาไงนี่ ยังไม่ได้ต่อยสักหมัดเลย โชก แทงเข่า ในเรียวตะปัด โชกคืน จับกดเลยครับ หนึ่ง สอง สอง โชก รีเวิร์ส โชกคืน เหวี่ยง เด้งเชือกมา จับกด ติดเชือก เหวี่ยงอาจจะเพิ่มพักเกิล โชก ตบ โดนสับศอก โชก โชก ติดเชือก เอาไงครับ Randy Orton ตอนนี้สมัยยังอ้ออยู่ สับเข้าไปเรียบร้อย Randy Orton ตัวเหลืองซะแล้ว อ๋อโดน reverse กลับ โดนตุ้ยไข่ ชกหลบได้ ทำไม วัดกำลัง ชก สกัดขา จับขึ้นมา โดนปัด แทงเข่า ชก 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 จับกดดื้อๆเลย 1 2 เกือบ3ครับ สโตนโค ฟาดเข้าไป ตัวเหลืองและออตัน แทงเข่า จับมา reverse เอาไงสโตนโค เวียง แล้วก็จะ clothesline โดน reverse ได้ ต่อย ต่อย ตบ ต่อย แทงเข่า reverse เรียบร้อยไหม เรียบร้อย สโตนโคสติอิน stunner เรียบร้อย จับมาลากมา เอาไง กดได้ไหม ติดเชือกครับ โดนโชกเข้าไป ออตันนี่ หัวแดงแล้ว หัวส้มแล้ว กระทืบ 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 จับขึ้นมา โดนตุ๋ยไข่ เวียงอาจจะเพิ่มบัคเกิล วิ่งมา ทำไง ยืนเอ๋อ ถีบ ถีบ ยังไง ยืนเอ๋อ ยันหน้า กระทืบ ทืบ กระทืบ แล้วก็กระทืบ ตุ้ย โหนสับศอก เอา แทงเข่า โอ้โห กระทืบ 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 แล้วก็กระทืบ วัดกำลัง หักคอ เรียบร้อย ออตันปวดหัว ตัวแดงแล้ว ออตัน เอาไง เอาไง เอา โดน reverse กลับ เรียบร้อย โชก แทงเข่า โชก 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 วิ่งมา ขย่ำ เรียบร้อย โดนล็อกคออีก แดงหมดแล้ว ออตันเอา F reverse ได้ต่อย โชกโชกโชก เหวี่ยงไป เด้งเชือกมา ทำไง นี่ จับกดเลย หนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้น โชก โชก โอ้โห Stunner ดื้อๆเลย เรียบร้อยไหม ไม่เรียบร้อย ออตันไม่ยอม ถีบ ถีบ ยันหน้า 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 หน้า เรียบร้อย เรียบร้อย ล้วง ออตันไม่ยอม ความตุกติกเขานี่ สุดยอด เรียบร้อย หักขา โอ้ reverse เอาไงสตองโค เรียบร้อย ปัจจุบันนี่ Randy Orton ทำท่าแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ แก่ๆแล้ว เรียบร้อย ไงต่อ ล็อกคอ reverse กัน โชก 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 สตองโคไม่ยอม ออตันตัวแดงแล้ว เอาไง กระทืบหน้ากระทืบ กระทืบ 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 ทุบ ต่อย ทุบ เรียบร้อย ออตันมึน นี่เป็นแมตช์สมมุติที่ไม่มีทางเกิดขึ้น เราเลยมาจัดกันให้ดู เรียบร้อย ล็อกคอ reverse ปุ๋ยขา ถีบขา หักคอเรียบร้อย สโตนโค เอาไงออตัน โชก โชกตบ โชก เรียบร้อย Stunner เรียบร้อย เห็นไหม Reverse แล้วก็ Stunner เดี๋ยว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  ทำการหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับ Stone Cold Stunner เรียบร้อย Stone Cold เป็นฝ่ายชนะ เฮ้ยกรรมการก็ยังมายุ่งอ่ะ ออตันโอ้เจ็บครับ สมัยโอ้ ต้องใส่ RKO ไม่เป็นเลย